สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นเช้าที่สดใสมาก
Sakada.
เราก็มาเดินดูป่าช้าที่นอร์เวย์เนาะ สวยนะคะ ป่าช้าที่นี่ไม่น่ากลัว เอาเป็นว่า ป่าช้าที่นี่ คนที่เขาเสียชีวิตเนาะ เขาแก่ชรา บางทีก็เป็นโรค เจ็บป่วยได้ไข้ เสียชีวิตเนาะทุกคน แล้วก็ หลังจากที่เขาเสียชีวิตเนาะหลุมศพทุกคนที่เขาจะมาไว้ที่นี่นะคะ ทุกคน ไม่ได้ว่าอยู่ฝังฟรีเนาะ พวกเขาครอบครัวเขาต้องซื้อนะคะ ทุกคน ซื้อที่ดินที่จะอยู่ตรงเนี้ย ซื้อเป็น เป็นล็อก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 ใครล็อกมันเนาะ ล็อกนึงเขาก็จะจ่ายค่าซื้อที่ดินเนาะ ที่นี่มันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนเราอยู่ต่างจังหวัดที่ประเทศไทยเนาะ ซื้อที่ดินทุกๆหลุมศพเขาก็จะซื้อที่ดินแล้วก็ฝังกลบ ส่วนเขาไม่ได้ให้ฟรีเนาะ ส่วนพวกหินแกะสลักเราก็สั่งเขาทำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่พูดถึงป่าช้าที่นี่สวยมากเลยค่ะทุกคน เป็นเหมือนสวนสาธารณะเลย คนก็เดินเล่นเนาะ อากาศก็ดี ไม่ร้อนช่วงฤดูร้อน ฤดูซัมเมอร์ของที่นอร์เวย์ จะว่าไปก็สวยเนาะหลุมศพเขา <laughs> ใครมีดอกไม้ตามญาติเขาก็มาปลูก คนที่เขาระลึกถึงญาติเขาครอบครัวเขา เขาก็จะมาเอาดอกไม้มาใส่ทุกๆเดือนหรือทุกๆวันทุกๆปีเนาะ แล้วแต่คนเขาเขามีเวลาว่างให้ครอบครัวให้กับญาติๆพี่น้องเขา สวยค่ะทุกคน ชีวิตทุกคนเนาะ มีเกิดแก่เจ็บตาย เจ็บป่วยได้ไข้ ส่วนตึกขาวๆนะคะทุกคน ก็จะเป็นอะไรอะที่เอาเขาเอาศพมาไว้หรือเปล่าใช่ไหม แล้วเขาก็จะมีการระลึกถึงร่ำลา มีการเขียนบันทึกโน่นนี่นั่นเนาะทุกคน อืมเนี่ยบางที่หลุมดิน เอ้ยไม่ใช่ พื้นที่ว่างๆเขาก็ยังไม่มีใครจองเนาะอืมส่วนคนที่จองเอาไว้หรืออะไรเงี้ย ก็จะปักธงไว้ก่อนเนาะ คิดว่านะ อืม เมื่อกี้เดินผ่านมาไม่ อันนี้สังเกตหน่อยนึง แค่นี้นะคะทุกคน ต้อง ไปแล้วค่ะ เดินกลับบ้าน นี่แหละค่ะ ชีวิตประจำวันของดิฉันที่นอร์เวย์ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สวัสดีค่ะ